แม่งบ๊วยถ่วยอะแต่ก็สวยว่ะ ผมจะรีวิวแต่เลนส์ที่ผมซื้อ ผมอยากได้แบบเจ๋งๆเบาๆอะขอลองทำให้หน่อย เอาละครับ เปิดตัวพร้อมกันทั่วโลกนะ ไปลองพูดพร่ำทำเพลงฮะ ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ดี จี ดี เอ็น ยังไงใครชอบอยากเห็นกล้องอะไรใหม่ๆ ตัวไหน ผมซื้อเองนะ ถ้าไม่ใช่เป็นเจ้าของเอง จะไม่พูด เพราะฉะนั้นผมจะมาบอกว่ามันควรซื้อมันควรเล่นไหมก็ซื้อกันหมดแหละถ้าของมันดีนะ สับไข่ด้วยครับ
สับไข่สับไข่สับไข่
กดไลค์ให้ด้วย แล้วจะได้มีกำลังใจ ไม่เล็กไม่ใหญ่ เจ้า ห้าสิบ เนี่ย เอฟ หนึ่งจุดสี่ ผมสั่งละ บอกพี่อิดไปละว่าผมเอาแน่นอนครับพี่ ผมจองเลย เปิดตัวพรุ่งนี้ใช่ไหม เดี๋ยวรีวิวให้ฟัง เปิดเข้ามาปึ๊บ แล้วในนี้มีอะไรปึ๊บ นี่ดูรอบๆ ดูรอบๆ ให้ดูรอบๆ นะครับ รอเราเอาการเนี่ยฮะ ที่เห็นตรงเนี้ย ดี เอ็น ตรงเนี้ย มันย่อมาจาก Digital Native นะ ออกแบบเลนส์มาให้ใช้กับกล้อง mirrorless ผมเคยมีแล้ว ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ ของ Sigma มันจะทรงประมาณนี้ มันจะเป็นทรงเนี้ยห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็จะมีตูดยาวๆ แล้วพอตัดตูดเนี่ยปุ๊บนะ มันก็จะใส่กล้องพวกกล้อง ดี เอส แอล อาร์ Sony ก็จะเป็นแบบมียืดๆออกมาแบบนี้นะฮะ คือ Sigma เขาออกแบบเลนส์มาสำหรับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะ มันเป็นโครงสร้างการทำเลนส์แบบเก่าใช่ไหมฮะ ที่ทำให้กับเลนส์ ดี เอส แอล อาร์ Canon Nikon ที่มีกระจก แต่พอเป็น mirrorless เนี่ยไร้กระจกเนี่ย จากตัวเท่านี้ก็เหลือเท่านี้นะฮะ อันนี้ไม่ใช่เป๊ะๆนะ เปรียบเทียบให้ดูใช่ไหมมันก็เล็กลงเบาลงนะครับ แต่ไม่ใช่แค่น้ำหนักไง เลนส์สมัยใหม่ที่มีพวกเป็น art lens พวกเนี้ยมันหนักกว่าเลนส์เจ้าอื่นๆนะ เลนส์ third party หรือเลนส์ Sony บางตัวเนี่ยมันคมมากอะคนที่ผมก็ไปอ่านมาบางคนที่รู้จักเขาคมไปไม่มี character ผมว่าอ๋อเหรอ ผมจะมีงานสองประเภททั้งงานที่เป็น production ใหญ่เลยก็เช่ากล้อง Alexa Alexa แต่งานเล็กๆนะส่วนใหญ่ใช้ Sony นะ แล้วก็ใช้เลนส์ art lens เลนส์ใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ย ใส่กับกล้อง เอ เจ็ด อาร์ ห้า ล่าสุดก่อน ใส่แล้วเป็นอย่างนี้ นี่ของ Sigma นะครับ เห็นไหม auto focus เอ เอฟ ซี นะ แต่ถ้าเป็นพวก เอ เอฟ เอส ก็ ก็เร็วดี ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ กับ ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง เนี่ยสูสีกัน นี่แหละครับ ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ ของ Sigma ตัวใหม่นะฮะ ละลายสวยมากเลย ลอง ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง Sony บ้าง โอ้โห ละลายดีกว่านะครับ ต่างกันนิดเดียวเองนะ เทียบกันให้ดูเห็นไหมถ้าเป็น หนึ่งจุดสอง อ่ะ ข้างหลังก็จะลายดีกว่านิดนึงครับ แต่ความคมชัดและ auto focus ผมว่า สอง ตัวนี้สูสีกันมากครับ สู้กันได้เลย คราวนี้ลองเปรียบเทียบกับ ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด ให้ดูนะขวามือเห็นไหมครับก็จะละลายหลังไม่ดีเท่า Sigma หนึ่งจุดสี่ นะ แต่พวกระบบ auto focus อะไร Sigma ดีกว่าเยอะครับ Sony หนึ่งจุดแปด อันนี้ช้าแล้วก็เสียงดัง เจ็ดสิบ สองร้อย G Master ตัว สอง นี่นะ แม่งแบบเวลาโฟกัสที่ยังกับผีเข้าอ่ะ ปั๊บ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 อย่างเงี้ยนะ แต่ตัว ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง เนี่ย มีการแบบยึดจึ๊ดไม่ได้เร็วมาก เพราะมันชิ้นเลนส์เยอะมากใหญ่มาก หนึ่งจุดสอง อ่ะ หนึ่งจุดสอง auto focus แบบเนี้ยมันก็ถือเทพมากนะ แต่พอเจอ ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ ตัวใหม่เนี่ย มันประมาณกันใกล้ๆกัน ไม่ได้รีวิวเลนส์ซีซัวไงนี่ผมจะรีวิวแต่เลนส์ที่ผมซื้อ เลนส์ที่กูจะซื้อกูจะรีวิวเท่านั้น <laughs> นี่คือตัวเนี้ยผมเอาตัวเนี้ยประทับใจ พูดเรื่องน้ำหนักก่อน เลนส์ไซส์ตัวนี้หลายคนมีนะฮะ ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ เป๊ะเลย ผมจะชั่งน้ำหนักเลนส์นะอย่าไปอ่านสเปค เพราะบางครั้งอะผมพก hood ผมพกไอตัว cap ข้างล่างไป มีใครใช้เลนส์ไม่มี cap วะ เลนส์ไซส์ตัวเนี้ยแป ปดหนึ่งแปด บวก hood บวก lens cap Sigma เท่าไหร่ สเปคในกระดาษมี แต่ผมอยากได้สเปคที่เราพกพาไงบางทีเราใส่ฟิลเตอร์กันรอยใช่ไหมตัวเนี้ยตัวใหม่นะฮะ เจ็ดสองสี่ ในสเปคมัน หกร้อย กว่ากรัมได้ไหมก็ต่างกันร้อยกรัม เบา ร้อย กรัมก็มีค่า เล็กลงไหมอ่ะและถ้าเปรียบเทียบกับไอ้เจ้า Sony Sony size ตัวที่ผมรักมาก ๆ และใช้ประจำนะฮะ แต่ไม่ได้พกพาไปตลอด เพราะแม่งแอบหนัก ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง นะฮะ แปดหกสี่ ก็เบากว่าเจ้าตัว หนึ่งจุดสอง ประมาณ ร้อยห้าสิบ กรัม Sony ก็จะออก หนึ่งจุดสี่ มาเร็ว ๆ นี้ สงสัยโดนทั้งคู่ เลนส์ตัวแรก ๆ ที่รักมาก ๆ ก็คือพวก ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด ตัวเล็ก ๆ เนี่ย Sony ก็มี ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด เบาชิบหายนี่นะฮะตัวนี้นะ สองร้อย กรัม เป็นเลนส์ที่ผมอยากพกพาไปด้วยมากที่สุดนะ แต่มันไม่ใช่เลนส์ performance ไง มันก็ถ่ายรูปสวยแหละ เราไม่มาทดสอบภาพกันนะ เราจะมาคุยวิธีเลือกเลนส์ดีกว่า เทปนี้คือเทปชั่งน้ำหนักเลนส์คือตัวเนี้ยเป็นเลนส์ที่แบบเบามาก อยากพกพาไปไหน พอเจอ quality เนี่ย อ่ะหนึ่ง performance เนี่ย ความคมของภาพก่อน มันสู้ตัวอื่นไม่ได้เลย ผมเบื่อคือ auto focus ของไอ้ห้าสิบจุดแปด ของ Sony อ่ะ แม่งบ๊วยถ่วยอ่ะ แต่ก็สวยว่ะ มันมีเสียงนะดู Sony ดูนะเลนส์ ก็มีเสียงก็ปกติ มันก็เหมือนพวกเลนส์ Canon สมัยก่อนนะผมไม่อยากได้ ห้าสิบ ดูซีแบบเนี้ย มีเสียงก็เอาวะ ไม่ไม่มีใครทำเบื่อมาก ทุกคนมาตามหาแบบสุดยอด optical performance ไง อยากให้เลนส์มันมีคุณภาพดีสุด แต่ผมอยากได้เบาๆไง เหมือนแบบ Canon สมัยก่อนไม่มีใครทำไอ้ตัวนี้ก็พูดกลับมาอีกทีนะฮะ ห้าสิบ ดูซีของ Sigma เนี่ย ระยะใกล้สุดก็คือ สี่สิบห้าเซนติเมตรประมาณเท่านี้ไม้บรรทัดอีกนิดหนึ่ง close focus นะฮะ ได้ใกล้สุดเท่านี้ ก็ใส่ไว้เลยสิวะมันจะอะไร นี่ใกล้สุดเท่านี้นี่นะครับนี่คือใกล้สุดได้เท่านี้ มันวัดจากตรงนี้นะ มันไม่ได้วัดจากปลายเลนส์นะ มันวัดจากไอ้ตัวเส้นนี้นะฮะสี่สิบห้า ก็ถือว่าโอเคมาก โอ้โหภาพแบบข้างหลังละลาย filter size อยากรู้ไหมไซส์ตัวนี้ก็ เจ็ดสิบสอง ไอตัว ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง ของ Sony แม่งก็ เจ็ดสิบสอง ใครมีพวก filter เอ็น ดี filter อะไรพวกนี้ใช้กันได้นะครับ ชื่นชมก็คือว่าตัวนี้มี aspherical สาม ตัว ปกติเลนส์ที่มี aspherical สาม ตัวเดี๋ยวภาพมันจะดีมากทุกอย่างมันจะแบบเพี้ยนน้อยมากนะฮะ คือถึงบอกว่า optical performance อ่ะผมบอกจริง Sigma เลนส์หนัก แล้วมันก็จะมีเวอร์ชันที่ contemporary ออกมาที่แบบเบาๆ เล็กๆเลย เอฟ สอง เอฟ สองจุดแปด ไปเลย ผมอยากได้แบบ เจ๋งๆ เบาๆอ่ะ Sigma ผมขอร้องทำให้หน่อยจริงๆ เพราะสมัยนี้คนไปหามือถือเยอะมากใช่ไหมฮะ คนที่เล่นกล้องเนี่ยเขาก็ตามหาอะไรที่มันแบบเจ๋งกว่ามือถือเยอะอ่ะ มันยังไงก็เจ๋งกว่ามือถือ แต่ที่มันไม่เจ๋งคือน้ำหนักมันเยอะ เราก็ไม่ได้เอาไปไหน มันจะเป็นกล้องที่ดีสุดที่เราไม่ได้พกพาตลอดเวลานั่นเองนะฮะ มี aspherical สาม ตัว มีเลนส์สิบเอ็ดกรุ๊ปไม่ต้องรู้หรอกนะฮะ มันมีนี่ เอส แอล ดี คือ Special Low Dispersion ผมไม่ลองให้ดูหรอกนะ เดี๋ยวนั้นเลนส์สมัยนี้ของมั่วมันน้อยอยู่แล้วแทบจะไม่มีย้อนแสงพวกนี้มันก็coating อย่างดีแทบไม่ต้องลองเลยอ่ะนี่แบบรีวิวไม่ต้องลองอ่ะแต่เขาก็อยากเห็นภาพนะทำไมดีวะเรามีแต่แมวอะ นางแบบไม่มีวันนี้นะฮะทุกคนอยู่ห้องโพสกันหมดนะฮะ จริง ๆ ผมต้องอยู่ห้องนี้นะฮะเนี่ยลูกค้า สิบกว่าคนนั่งอยู่หลังจอนะฮะกำลังแก้ ซี จี กันอยู่ ผมบอกว่านะ Sigma มาเดี๋ยวผมไปลอง test ก่อนเลยไปไม่ได้นะฮะขอโทษลูกค้าด้วย น้ำหนักตามสเปค หกร้อยเจ็ดสิบ กรัมเบากว่าตัวเก่าเยอะมากตัวเก่าหนักน่าจะเกือบโลอะฮะตัวเก่าต้องโดนไหม ผมซื้อไปแล้วนะ คนที่กำลังตัดสินใจอยู่อะถ้าใครที่มีตัวเก่าอยู่แล้วเนี่ยนะครับปล่อยมือสองไปได้นะแล้วก็มาเอาตัวนี้ แต่ถ้าเกิดใครที่เล็งตัวนี้อยู่ ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง มีแล้วต้องการมีไหมลด สองร้อย กรัมผมก็ซื้อเลนส์ที่มันเบากว่า ร้อย กรัมก็มีเยอะเหมือนกันของ G Master มัน หกหมื่น กว่า ผมซื้อมาก็ประมาณนั้นละฮะ ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง นี่คือไม่เขาไม่ลดให้กันนะ เกิดมานี่ไม่เคยได้เลนส์ฟรีเลยนะ กล้องทุกอันทุกอันที่รีวิวนี่ซื้อเองอะไรเองหมดนะ G Master ก็น่าเล่นนะครับถ้าต้องการสุดจริงๆ ผมมีพวก ห้าสิบ พวก หนึ่งจุดสอง แปดสิบห้า ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง ตัวเก่าตัวใหม่ผมก็บ้าพวก หนึ่งจุดสอง ใช่ไหมฮะ Leica ผมก็ต้องไป ศูนย์จุดเก้าห้า ถ้าเราเล่นกล้องค่ายไหนเราต้องไปสุดของค่ายนั้น ถ้าตัวเนี้ย ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ มันเป็น ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง แล้วมันขนาดนี้ได้นะ มันคือแบบ yes แต่ตัวนี้มันก็คือแบบมันคือเหมือน Zeiss อะ Zeiss ตอนนี้ก็ราคามือสองก็น่าจะดีมาก แต่ตัวนี้บอกราคาหรือยัง สามหมื่น กว่าบาท สามหมื่นสามพันเก้าร้อย ถือว่าราคาดีไหมผมว่าโอเคเลยกำลังดี สามหมื่นสามพัน ขึ้นอยู่กับประกันศูนย์ประกันร้านด้วยแหละอืมแต่ Sigma เนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ถ้าซื้อ Sigma กับศูนย์เนี่ยประกันแบบดีมากเหนียวแน่นมาก คือใครที่มีพวก ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด เนี่ยเฮ้ยเราพูดเรื่องนี้ได้มันเล็กเล็กจนโดนบังเลย อันนี้มันไม่ใช่ ห้าสิบ ไง มันเป็น ห้าสิบห้า ตัวนี้ทุกคนรู้จักดีใครเล่นกล้องนะฮะ ผมก็ใช้บ่อยมากนะครับ เพราะมันเป็นเลนส์ที่ดีมากดีกว่า ห้าสิบ ดีกว่าเยอะแพงกว่าด้วยแพงกว่าเจ้าตัวนี้นะครับแต่เจ้าตัวเนี้ยก็แพ้พวกตัว Zeiss ตัวนี้เห็นไหมครับแม่งใหญ่ขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมนี่ก็ชนะ แล้วพอเจอตัวนี้มาเจอกับ G Master ก็ชนะเทียบให้ฟังเลยนะว่าไอ้ ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ ตัวใหม่เนี่ยถ้าเทียบกับ Zeiss เนี่ยนี่นะครับเทคโนโลยีการทำเลนส์ของ Sigma เนี่ยเชื่อเลยว่าทำได้ดีกว่าเกือบทุกด้านเลย ก็คือเล่าให้ฟังตัวนี้มันใหม่มากจริงนะครับ คือฟีเจอร์ก็ไม่มีอะไรมากอะมันก็มีแบบคลิกไม่คลิกใช่ปะเนี่ยก็ออกแบบก็คือสำหรับคนถ่ายวีดีโอก็ไม่คลิกหมุนหมุนก็ไม่มีเห็นปะ Manual Focus ก็ดีที่มีปรับตรงนี้ได้นะครับ ข้อดีคือผมชอบที่มันมี iris lock ได้นะครับ เพราะว่าตัวพวกนี้มันชอบหมุนไปเองนะฮะ ถ้าเรามีล็อกข้างๆนี้เนี่ยหมุนไม่ได้ละ มันจะมีแก๊กแก๊กกับลื่นๆ แล้วก็มีล็อกไม่ให้มันหมุนได้ แล้วก็จะมี auto focus กับ manual ในการที่เราถ่ายหนังเนี่ยปุ๊บปรับปรับเป็น manual นะครับ แล้วก็มีปุ่มพวก focus lock ต่างๆ ความรู้สึกของผมเนี่ย Sigma เนี่ยหลายๆปีหลังมาเนี่ยรู้สึกชอบมันมาก มันไม่หยุดพัฒนานะครับ Sigma คือไปดูคลิปโรงงานเขาเนี่ยเขาแบบเจ๋งมากพัฒนาขึ้นมาก เลนส์ทุกตัวเล็กตัวสวยหมด เดี๋ยวนี้ Sigma มันออกแบบมาแม่งแบบสวยและดียิ่งมาเป็นแบบ ดี เอ็น ตัวหลังๆเนี่ยที่เป็น Digital Native เนี่ยขนาดมันเล็กลงเกือบ perfect อะครับ เรื่องความคมของภาพ ราคามันก็ถูกกว่า Sony เกือบเท่าตัว แล้วก็เบากว่า แต่ Sony ออกมาเนี่ย ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ อยากรู้มากเป็นไง ตื่นเต้นมาก ไม่รู้จะเป็น G Master หรือเปล่าสำหรับผมคงมีทั้งหมดแหละ เพราะผมชอบเลนส์ห้าสิบ เป็นเลนส์ที่ถ้าอยากสุดผมก็เอาพวก หนึ่งจุดสอง ไปเลยเนื่องจาก Canon นะฮะ ไม่ยอมให้ทำ อาร์ เอฟ mount ตัวใหม่ใน Sigma ตัวนี้ก็เลยอยู่แค่ L mount แล้วก็มี E mount สองเจ้านะสองที่ที่ไปได้นะครับ กว่าจะเห็นตัวใหม่กว่านี้ออกมาก็อีกเป็น สิบ ปี เทคโนโลยีต้องไปไกลมาก เล็กๆสักทีนะ อีก สิบ ปี เดี๋ยวพี่รอ ตอนนี้ขอเล่นได้ไหมก่อน กดออเดอร์เลยฮะ เอาซื้อหรือยัง ไม่รู้ผมว่าน่าเล่นอ่ะ อืมห้าสิบ มีหลายตัวได้ไม่เป็นไรครับ จริงๆสองตัวสองตัว
กล้องดีๆอาจจะไม่มีความหมายถ้าเราในยังไม่เข้าใจ Subscribe Subscribe Subscribe.